เฮ้ย อันนี้ใช่ปะ 7K มีออกได้ช่องเดียวฮะ มันออกมาแล้ว 8%
สวัสดี ขอให้โชคดีนะ
ปล่อยตัวทองเลยวะต้องปล่อยสัตว์เปล่าวะเฮียคืออยากได้อะเฮียแต่มันทำอะไรไม่ได้เว้ยทำไงดีอะ ถ้าได้ไฟจะเป็นสีม่วง เฮ้ย มีคนเคยได้ด้วยเหรอทำไมรู้ว่าเป็นไฟม่วงอะฟรีไปสัตว์ก่อน
อ้าวหนูทดลองนี่
ไอ้
เยี่ยมเลย
ลุย ไฟจะเป็นสีม่วง เฮ้ย ม่วงมาเนี่ย ไฟตรงไหนไอสัตว์ไม่บอกกูเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ดาบแห่งแสง เฮ้ยจริงปะเนี่ย มึงจริงปะเนี่ย
กองพิโรธจงลุกโชนในนามขององค์เทพเจ้าข้าจะลงทันสิ่งชั่วร้ายเองก็ทำบาปอีกแล้วสินะ
ไอ้เหี้ย What the fuck ไอ้เหี้ยแสงม่วงของจริงเหี้ยหรือเป็นพี่มาจริง ถามพี่ทามก่อนทำไงดีพี่ ฮัลโหลพี่ทามเครียดว่ะพี่
ฮัลโหลฮัลโหล เฮียของจริงว่ะของจริงว่ะสุดยอดเลยว่ะน้องฮัลโหล YouTube ฮัลโหล
ทำได้ไง
YouTube